นี่นักกระโดดครับผม นี่นะครับใครสนใจที่ เล่นน้ำนะครับนี่เลย นี่ครับคลายร้อนครับผม สระว่ายน้ำ สำหรับเด็กๆนะครับใครสนใจนะครับที่หล่มเก่าครับผม นี่ครับมีการ์ดดูแล นี่ครับมีผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับมีสระผู้ใหญ่มีสระเด็ก มีสไลเดอร์นะครับน่าเล่นนะครับผมน้ำใสสะอาดดีครับ นี่ครับผมน้องพดินครับผมโชว์สเต็ปการกระโดดกบ นี่ครับ เล่นได้หมดครับมีน้ำ มีความลึก 120สำหรับเด็กโตนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับความลึก 150 นะครับ สำหรับเด็กเล็กก็จะมี 80 นะครับ 80 เซนนะครับสำหรับเด็กก็จะมีสไลเดอร์แบบนี้นะครับเด็ก นี่เลย ความสนุกก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่สไลเดอร์ลงเลย นี่ครับน้ำใสน่าเล่นนะครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับผม เฮ้ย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  ดูให้ตัวเล็ก อ้าวดูสเต็ปการโดดก่อนหนึ่งสองซึมโอ้โห นี่ครับบรรยากาศรอบๆ น้ำใสน่าเล่นครับ นี่ปล่อยน้ำลงมานะครับ